สวัสดีแฟนบอลทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเกี่ยวกับเรื่องราวของวงการฟุตบอลที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ มาเริ่มต้นกันสำหรับเรื่องแรกนะครับ ก็เป็นเรื่องของกระบวนการการเทคโอเวอร์สโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่ตอนนี้ซอแววที่จะมีการถูกระงับหรือว่าหยุดชะงักชั่วคราวไปก่อนนะครับเหตุผลสำคัญคืออะไรนะครับ Daily Mail เนี่ยมีการเคาะกันออกมานะครับว่าตามรายงานเนี่ยมีการระบุสาเหตุที่การซื้อขายสโมสรต้องหยุดชะงักลงนะครับนอกจากที่ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยจะยังไม่พอใจข้อเสนอต่างๆแล้ว ยังมีเหตุผลที่ทางแมนยูเนี่ยเพิ่งได้สัญญาใหม่จากทางสปอนเซอร์อย่าง Adidas มูลค่าสูงถึง เก้าร้อย ล้านปอนด์นะฮะระยะเวลาถึงปี สองพันสามสิบห้า นะครับนอกจากนี้ตระกูลเกลเซอร์เนี่ยยังจับตาดูสถานการณ์ด้านอื่นๆครับเกี่ยวกับทั้งเรื่องของลิขสิทธิ์ถ่ายทอดสดของพรีเมียร์ลีกซึ่งตอนนี้เหลือสัญญากับผู้ที่ถือครองในสหราชอาณาจักรอีกเพียง สอง ปีครับรวมถึงเรื่องของการเติบโตของกีฬาฟุตบอลในสหรัฐอเมริกาครับซึ่งอาจจะเป็นช่องทางทำเงินเข้าสโมสรมากขึ้นอีกด้วยแต่ว่ารายงานเนี่ยมีการระบุว่าทั้งเซอร์จิม แรดคลิฟฟ์แล้วก็ทางฝั่งของกาตาร์เนี่ยไม่ได้รับการแจ้งข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับการยื่นข้อเสนอโดยแหล่งข่าววงในเนี่ยมีการระบุว่าเพิ่มเติมเนี่ยกลุ่มที่ยื่นข้อเสนอเนี่ยต่างไม่ได้รับคำแนะนำถึงแนวโน้มในอนาคตนะฮะแล้วก็ช่วงหลังมาเนี่ยไม่มีการติดต่อจากผู้เกี่ยวข้องเข้ามาเลยนะครับส่วนตัวเต็งตอนนี้ก็ยังเป็นของฝั่งกาตาร์นะครับที่มีความมั่นใจเพียงแต่ว่าทางฝั่งของเกลเซอร์เนี่ยเขาก็ยังไม่ได้แบบตอบรับแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าเกลเซอร์เนี่ยตอนนี้เขามองว่ามูลค่าที่ทางฝั่งของกาตาร์ยื่นมาทางฝั่งของเซอร์จิมยื่นมาเนี่ยมันยังไม่ถึง หกพัน ล้านปอนด์นั่นเองนะครับก็เลยชะลอเรื่องของการตอบรับไปก่อนแต่ยังมีการดำเนินการพูดคุยกันอยู่แบบต่อเนื่องนะแต่มันยังแบบไม่สามารถไปอีก step หนึ่งได้นะฮะก็นี่คือข้อมูลที่มีการเล่นกันออกมาจาก Daily Mail หนึ่งกระแสข่าวนะครับส่วนอีกหนึ่งกระแสข่าวครับที่มีการเล่นกันออกมาก็คือ ดี ไอ นะครับสื่อในสหราชอาณาจักรเนี่ยมีการระบุว่าตระกูลเกลเซอร์ได้มีการหยุดชะงักกระบวนการการเทคโอเวอร์ชั่วคราวก็มีรายงานที่คล้ายกับทางฝั่งของ Daily Mail นะครับโดยมีการบอกว่าทางฝั่งของแรดคลิฟฟ์แล้วก็ท่านเชคยาซิมเนี่ยซึ่งทั้งสองฝ่ายได้เสนอเงินจำนวน ห้าพัน ล้านปอนด์เพื่อซื้อหุ้นของพวกเขาแต่ทางฝั่งของเกลเซอร์เจ้าของทีมในปัจจุบันเนี่ยอยากได้มากกว่านั้นนะครับอย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อกี้นี้เลยนะฮะข้อมูลก็จะไม่แตกต่างกันสักเท่าไหร่จากฝั่งของ Daily Mail นะฮะที่มีการระบุกันออกมานะครับก็สรุปกันง่ายๆคือตอนนี้มันอยู่ที่เม็ดเงินภาพรวมนะครับมันไม่ได้ขึ้นอยู่ที่เรื่องของเงื่อนไขหรือต้องใช้เวลาพิจารณาข้อเสนอดังกล่าวที่มีการยื่นกันเข้ามามันไม่ได้เกี่ยวข้องเลยนะฮะหรือว่าแบบยื้อเพื่อรอดูสถานการณ์นู่นนี่นั่นดูแล้วเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยพวกแบบนั้นเนี่ยมันเป็นแบบเหตุผลที่ อยู่แบบภายนอกแล้วก็น่าจะเคลียร์กันได้แล้วนะครับที่มันยืดเยื้อเนี่ยสรุปง่ายๆก็คือภาพรวมเกี่ยวกับเม็ดเงินที่ทางเกลเซอร์ต้องการคือเขายังไม่ได้เม็ดเงินตามที่พวกเขาต้องการจำนวนเงิน หกพัน ล้านปอนด์เป๊ะๆแล้วก็กลุ่มทุนส่วนใหญ่ที่สนใจเนี่ยอย่างเช่นตัวเต็งสองกลุ่มทุนเนี่ยเขาก็ยื่นมายังไม่ได้ในระดับที่พวกเขาต้องการหรือว่าเกลเซอร์ต้องการนั่นเองนะครับอยู่ที่ หกพัน ล้านปอนด์ก็สรุปง่ายๆตามนี้นะครับโอเคหมดแล้วนะครับนี่คือเรื่องราวของสโมสรแมนยูที่น่าสนใจนะครับก็เคาะกันเกี่ยวกับเหตุผลสำคัญที่ทำไมการเทคโอเวอร์ของแมนยูเนี่ยมันยังล่าช้ากันอยู่แล้วก็เจรจากันมาแบบต่อเนื่องหลายเดือนติดต่อกันแล้วนะครับก็แฟนเพจคิดเห็นอย่างไรก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะฮะ